โอ้พี่น้องฮะ ดอกอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง ให้ดูกันแบบ มืดๆครึ้มๆอย่างนี้นะ พอกว่าจะแทรกมาดูดอกของเขาได้เนี่ย ใบเขาเยอะมากๆเลยนะ อาจจะคุ้นๆกันแล้วฮะเห็นใบฮะเห็นหน้าใบเห็นหลังใบ นะ อันนี้คือต้นใบละร้อยนะฮะ ก็ถือว่า เป็นไม้มงคลที่ น่าสนใจนะฮะน่าเลี้ยง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาเลาะชมไม้ในสวนของโรงพยาบาลฮะนะ นี่ เราเจอต้นคล้าใบละร้อย แล้วมันออกดอกนะฮะน้าเล็กก็เพิ่งเห็นครั้งแรกจริงๆนะเพิ่งเคยเห็น นะก็อยากจะแบ่งปันนะใครที่ยังไม่เคยเห็นก็นี่แหละมาเห็นพร้อมกันกับน้าเล็กนะ ออกดอกของเขานี่เหมือนดอกกระเจียวเลยฮะเหมือนดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ดอกบัวสวรรค์น่ะนะที่ ชัยภูมิอย่างนั้นมันคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะนะ กลีบดอกก็คล้ายๆกันนะฮะ หรือมองอย่างหนึ่งก็คล้ายๆดอกบัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าเป็นยังไง ครับวันนี้น้าเล็กพามาชม ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าคล้าใบละร้อยนะฮะ ก็เคยถ่ายให้ชมกันแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้พามาดูตรงที่ว่า เขาออกดอกฮะน้าเล็กก็เพิ่งเคยเห็นดอกครั้งแรก นะ ดอกมันก็คล้ายพวกดอกกระเจียวนะฮะ นี่ฮะ นี่เพิ่งเห็นเลยฮะดอกตุมๆสีชมพูเนี่ย เป็นช่อขึ้นมายาวเกือบฟุตหนึ่ง นี่ฮะ นี่มีกลีบฮะเหมือนดอกบัวนะคล้ายๆดอกบัว แต่ตรงกลางเขาจะไม่มีพวกเกสรนะ จะไม่มีเกสร อันนี้น่าจะเป็นกลีบดอกเขาแล้วก็จะเหมือนดอกกระเจียวที่มีดอกอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยนะ ตามซอกกลีบดอก นี่ฮะ ดอกก็จะออกโทนสีขาวชมพูนะฮะ นี่ แล้วก็ขอบก็จะเป็นสีม่วงคล้ายๆใบนะใบเขาเนี่ยหลังใบจะเป็นสีม่วงฮะนั่นเห็นไหม เนี่ยสีแดงอมม่วง ก็ถือว่าสวยงามนะฮะ ออกหลายดอกนะเนี่ยกำลังเริ่มแทงดอกกัน นี่ฮะนี่ โอ้โหนี่สวยๆเลย เนี่ยไม้มงคลที่เราไม่เคยเห็นดอกกันวันนี้น้าเล็กพามาชมดอก ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกแล้วฮะนะ ถือว่าสวยงามเลย เราก็จะได้รู้กันนะฮะว่าเอ๊ดอกเราเห็นแต่ ใบอย่างเงี้ยนะ ดอกเขาก็เป็นแบบนี้นี่เองนะ เล็กก็ปลูกไว้แล้วนะกำลังเริ่มขยายกัน อ่ะนี่แหละครับไม้ใบสวยงามด้านหน้าเขาจะเห็นไหมฮะใบของเขา ออกสีนวลนวลเงินเงินนะฮะ แต่ด้านหลัง เป็นสีออก แดงนะ เนี่ยออกโทนแดงอมม่วงสวยงามมากๆเลย นี่แหละไม้ตระกูลพวกขิงข่านี่แหละนะ สวยๆงามๆนะ ชื่อว่า คล้า ใบละร้อย วันนี้ออกดอกให้ชมสวยๆก็เก็บมาฝากกันอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กขีดตะไน Channel สวัสดีครับ